ลงไปที่จังหวัดสตูลกันบ้างคุณผู้ชมที่นั่นนะครับคณะสำรวจเพื่อพัฒนาด้านการท่องเที่ยวของตำบลคลองขุดจังหวัดสตูลเขาไปล่องเรือครับเปิดทริปท่องเที่ยวคลองท่าจีนสู่ทะเลพบฝูงโลมาอิรวดีกระโดดอวดโฉมขึ้นมาเล่นน้ำพี่อีฟ
โอ้โห ค่ะ
มหัศจรรย์มากๆครับสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาพบเห็นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับนายทรงเดชาวันทาท่านปลัดเทศบาลตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลพร้อมประชาชนกลุ่มประมงพื้นบ้านแล้วก็กลุ่มนักท่องเที่ยวชุมชนนะครับเดินหน้าพัฒนาด้านการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลคลองขุดโดยได้จัดกิจกรรมล่องเรือสำรวจพื้นที่คลองท่าจีนเป็นคลองเชื่อมกับทะเลในพื้นที่
ค่ะ
เพื่อตรวจสอบเส้นทางแล้วก็ความพร้อมในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ นะฮะโดยระหว่างการล่องเรือสำรวจเนี่ยทางคณะเขาเซอร์ไพรส์เลยครับมีฝูงปลาโลมาอิรวดีประมาณ 5-6 ตัว
เนี่ยคุณผู้ชมนี่
นี่แบบนี้เลยฮะขึ้นมาอวดโฉมมาต้อนรับนักท่องเที่ยวเหมือนรู้คิวนะ
<laughs>
มากระโดดโชว์ความน่ารักเห็นแบบนี้ครับโอ้โห ตื่นตาตื่นใจสำหรับคนพบเห็นถ่ายคลิปไว้เลยครับประทับใจมากๆการพบโลมาอิรวดีในพื้นที่คลองที่มุ่งสู่ทะเลในครั้งนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความสำคัญของพื้นที่ดังกล่าวครับที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติอย่างเช่นป่าชายเลนหอยขาวแล้วก็สัตว์ทะเลต่างๆที่ต้องได้รับการอนุรักษ์ดูแลอย่างจริงจัง ทั้งนี้นะครับทางปลัดเทศบาลตำบลคลองขุดท่านก็ได้ขอความร่วมมือครับสำหรับนักท่องเที่ยวถ้ามาเที่ยวแล้วครับต้องช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมในพื้นที่เพื่อให้สิ่งเหล่านี้นั้นคงอยู่ครับและก็สามารถใช้ประโยชน์ในด้านการท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืนโดยเฉพาะการดูแลไม่ให้เกิดความเสียหายกับสัตว์ทะเลและพื้นที่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในอนาคตเวลามารอบใหม่เนี่ยก็จะได้เห็นน้องๆโลมาอิรวดีแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับสร้างงานสร้างแหล่งท่องเที่ยวเดี๋ยวคนก็จะมาเที่ยวกันเยอะขึ้นด้วยครับ
ใช่ค่ะเนี่ยนะคะบ้านเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะคะแหล่งท่องเที่ยวก็เยอะแยะประเพณีวัฒนธรรมก็มากมายนะคะติดตามข่าวเช้าของเราก็จะนำประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละท้องที่มานำเสนอให้ชมกันแบบนี้นะคะจะได้ตัดสินใจว่าเอ๊ะจะไปเที่ยวที่ไหนดีนะคะตามความชอบ
ใช่ ครับ อา